สวัสดีครับ ผมคิมหักสุอาจเลขที่ 14 ปวช 2/6 วันนี้ผมจะมาสอบปฏิบัติวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์นำเสนออาจารย์นราภร ข้อสอบที่กำหนดให้ตามหัวข้อดังนี้ 1. อธิบายวิธีการตรวจสอบหมายเลข IP address ของเครื่องตนเอง 2. อธิบายวิธีการแปลงหมายเลข IP address จากเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 ดังนี้ 192.168.1.199 3. อธิบายวิธีการเปลี่ยนแปลงหมายเลข IP address จากเลขฐาน 2 เป็นเลขฐาน 10 ดังนี้ 101011000.000010100.000010100.000001000 ข้อที่ 1 นะครับ ให้พิมพ์ command หรือคำสั่ง กด Space Bar พิมพ์คำว่า IP config แล้วก็กด Enter IP address IPv4 address นี่ครับ IP ของเครื่องคอมพิวเตอร์ผมครับ ข้อ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 อธิบายการเปลี่ยนแปลงหมายเลข IP address จากเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 ดังนี้ 192 ฐาน 10 แปลงเป็นฐาน 2 192 หาร 2 เท่ากับ 96 เศษ 0 96 หาร 2 เท่ากับ 48 เศษ 0 48 หาร 2 เท่ากับ 2 24 เศษ 0 24 หาร 2 เท่ากับ 12 เศษ 0 12 หาร 2 เท่ากับ 6 เศษ 0 6 หาร 2 เท่ากับ 3 เศษ 0 3 หาร 2 เท่ากับ 1 เศษ 1 เลขฐาน 168 ฐาน 10 แปลงเป็นฐาน 2 168 ฐาน 2 หาร 2 เท่ากับ 84 เศษ 0 84 หาร 2 เท่ากับ 42 เศษ 0 42 หาร 2 เท่ากับ 21 เศษ 0 21 หาร 2 เท่ากับ 10 เศษ 1 10 หาร 2 เท่ากับ 5 เศษ 0 5 หาร 2 เท่ากับ 2 เศษ 1 2 หาร 2 เท่ากับ 1 เศษ 0 เลข 1 ฐาน 10 แปลงเป็นฐาน 2 1 หาร 2 เท่ากับ 0 เศษ 1 199 ฐาน 10 แปลงเป็นฐาน 2 199 หาร 2 เท่ากับ 99 เศษ 1 99 หาร 2 เท่ากับ 49 เศษ 1 49 หาร 2 เท่ากับ 24 เศษ 1 24 หาร 2 เท่ากับ 12 เศษ 0 1 12 หาร 2 เท่ากับ 6 เศษ 0 6 หาร 2 เท่ากับ 3 เศษ 0 3 หาร 2 เท่ากับ 1 เศษ 1 ให้เรานำเลขตั้งแต่ 1 ไล่ไปขึ้นข้างบน ไล่จากล่างไปบนนะครับ มาใส่192 ฐาน 10 ก็จะเป็น 110000000.1 168 ก็จะเป็น 10101000 เลข 1 ฐาน 10 แปลงเป็นฐาน 2 ก็จะคือ 01 199 ฐาน 10 แปลงเป็นฐาน 2 ก็คือ 11000111 อันนี้ก็จะเป็นเลขทั้งหมดเป็นฐาน 10 เป็นฐาน 2 ครับคำตอบ ข้อที่ 3 ครับ อธิบายการเปลี่ยนแปลงหมายเลข IP address จากเลขฐาน 2 เป็นฐาน 10 ดังนี้ครับ ให้เราอันนี้คือจำนวน 2 ยกกำลังก็คือที่เราคูณมาแล้ว ก็จะนำเลข 1 มาเรียงตัวช่องว่าง เอ้ย ให้ตรงช่อง เราก็จะนำตัวเลขที่มีเลขคำว่า 1 มาบวกกัน ก็จะเป็น 128 บวก 32 นำมาใส่ช่องนี้ช่องให้ตรง ก็จะนำ 128 บวก 32 บวก 8 บวก 4 เท่ากับ ก็จะเท่ากับ 172 ข้อที่ 2 เลขฐาน 2 เป็นฐาน 10 อันที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น 16 บวก 4 ก็จะเป็น 20 ครับ เลขฐาน 2 อันที่ 3 ก็จะเป็น 8 บวก 2 เป็น 10 เลขฐาน 2 อันที่ 4 อันสุดท้ายก็จะเป็น 2 ครับ แล้วก็นำมาเขียนเรียงกันครับ ก็จะเป็น 172.220.10.2 ส่วนวันนี้ก็ขอจบการสอบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ